ตอนนี้ตอนนี้ข้อข้อมูลเริ่มไหลมาในหัวละประมาณสี่สิบเปอร์ละเหมือนเหมือนเหมือนแบบนี่ก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะ
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มละเริ่มละ
อืม
เริ่มละ เริ่มทำหาอีเวนต์ใหม่ละ <laughs> ไม่ได้ ไม่ใช่
In my hand a glowing seed, light against the shadows greed, whispers of the elder tree, set the dying forest free. To the roots and to the sky, watch the darkness liquefy. From the ashes, we will grow, where starlight weaves a living thread, birth of light, pray along decay. Watch the wildwood wake alive.
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นอีเวนต์ใหม่กันทุกคนครับอีเวนต์ สี่จุดสอง ทุกคนนะเป็นอีเวนต์ธีมต้นไม้รอบนี้ทุกคนนะซึ่งบอกทุกคนนะครับว่าอีเวนต์นี้เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่ผมเนี่ยก็ยังงงๆอยู่นะเพราะว่ายังเล่นไปได้นิดเดียวเองทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองให้ทุกคนดูนะว่าอีเวนต์ใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างทุกคนนะครับว่าเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่ได้ลองเข้าแล้วก็อยากจะดูคลิปก่อนกันแล้วกันนะฮะก็ก่อนจะเข้าไปรับชมกันฝากคนหนึ่งไลค์กันด้วยนะฝากกด subscribe ผมด้วยแล้วก็เหมือนเดิมคนคิดจะสาย ยู ซี ที่มี ยู ซี คิดจะเอา ยู ซี ไปเปิดอะไรก็ตามแต่ก็สามารถจัดได้เลยที่ เอ็กซ์ พี Game Store นะจ๊ะนึกถึง ยู ซี ทุกคนนะนึกถึง เอ็กซ์ พี Game Store นะครับก็จะดูแบบมาจากกล้วยแมนด้วยเขาจะได้จ้างผมต่อนะครับทุกคนนะไม่รอช้าทุกคนนะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมสำหรับการเล่นใน map ในอีเวนต์ใหม่ทุกคนนะ สี่จุดสอง นะทุกคนนะที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยทุกคนนะเป็นไงทุกคนเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะฮะทุกคนชอบหรือเปล่าไงฝากคอมเมนต์ก่อนจะเข้าไปรับชมด้วยนะทุกคนนะฮะไปกันเลย let's go <laughs> มีหลายคนเหรอไม่รู้สิก็ต้องถามปีชูสิ <laughs> อะดี เฮ้ยพี่ลงลงลงสวยนะ ไหนปืนอ่ะ เอ๊บ โล่งนะแอบโล่งนะพื้นอ่ะโอ้โห
ไหน
แม่มาทำความสะอาดดีมากตรงเนี้ยโอ้โห
โอ้โห
โล่งเลยอ่ะเอาเฮ้ย
Help!
เดี๋ยวเพื่อนรักเพื่อนขอปืนก่อน
โอ้โหมินิสองกระบอก
เดี๋ยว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 ทำไมปุ่มฉันเป็นแบบนี้
เฮ้ยเอาไมมันเอาแค่ปุ่มเกี้ยวค้าง
เฮ้ยผีเสื้อ
Watch out! Help!
อุ้ย อ่
คุณ
ตรงไหนคุณเจตรง
า
เจอยู่ไหน
ไหน
มันอยู่ไหน
มันมันมันอยู่ นู่น มันอยู่บ้านนู้นบ้านนู้น
Watch out!
ไปสองไปสองไปสอง
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ไม่เห็นใครทั้งนั้นเลยตอนนี้
ได้ได้ได้ ตรงกับเพื่อนน่ะเองลองไปตัว
น้องหนึ่ง สามหนึ่ง
ก็จะวิ่งไปชุบ
ก็แมน ผีเสื้ออยู่
Attack the mark!
เออผีเสื้อมา
นี่
Watch out!
ผีเสื้อมาผีเสื้อมา
ไหนไหนไหน
ผีเสื้อ
หลังคาเหรอ
ผีเสื้อมา
Watch out!
บนหลังคา
มันจะมาชุบเพื่อนมัน
อ๋อไม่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 อยู่ข้างล่าง มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ อ๋อนั่นพี่พี่นี่หว่า ข้างในอยู่ข้างในคุณเจข้างใน จูบเลย
โอเคโอเค
Help!
เอ้า
โอ้ย
ไม่ก็
โอ้
ตรงนี้พี่ข้างในเลยพี่
ปั๊มยา
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอ้โห คุณเจคุณเจ
พี่เล่นเลยพี่เล่นพี่เล่นเลย
มาดิวะ อุ้ยแต่ว่าเสียเสียงมันเบาอยู่นะไอผีเสื้อ
พี่มาแล้ว
โอ้โห
Oh my god
อันนี้มันไม่ปีนเหรอมันมันพุ่งออกหน้าต่างได้เลยเหรอวะ
มีตรงไหนเอ้ย มี เอาดี
มันไม่ปีนเหรอวะ
มีจริงเหรอพี่ ไหนดูไมต้าดิวะ ต้องหัดด้วยผมผมต้องหาผีเสื้อก่อน
เออเมื่อกี้เห็นมันพุ่งออกหน้าต่าง
ผมต้องได้ต้องได้หัดตอนเนี้ย มีให้ซ้อมไหมผีเสื้อ มีให้ซ้อมไหมพี่ อุ้ยพี่แต่ว่านี้มันจะมีคนปะวะ อุ้ยพี่มีคนจริงด้วยพี่
มี
มีคนอยู่กับฉัน
มันเป็นเว้นมันเป็นเว้นด้วยนะ
ว้าย อย่ามาหิวไอ้น้อง ขอร้องว่า
นี่ไง
ไม่นิ่มนะเว้ย เฮ้ย ได้ผีเสื้อแล้วโอเค ขอซ้อมหน่อยสิ เฮ้ยคุณเจนนี่ผีเสื้อ
Watch out!
มัน
หึ
นี่ผีเสื้อผีเสื้อเหลือ
อยากรู้ว่านิ่มลองทิมดูก่อน
Watch out!
เว้นอะไรเนี่ยดูแปลกๆเออแต่ว่ามันไม่บอกจำนวนคนเนาะ ผมรู้สึกว่าแบบแอบน่ากลัวนะผมไม่บอกเงี้ย เนาะ มันมันดูแบบไม่ได้ระแวงอะแบบ เอ้ยมันมีคนหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย อีเวนต์สนุกไหมครับ อืม ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะ
อุ้ย เอ็ม เจ็ด เอ็มเจ็ดเอ็มเจ็ดเอ็ม
I got supplies.
เจ็ด
ได้พี่ เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด ขอซ้อมก่อน อันนี้บินเนาะ
ผีเสื้อ
โอเค อันนี้บิน
ไม่เจอง่ายอยู่นะผีเสื้อไม่ไม่ยากอะไรขนาดนั้น
เออเออทุกคนในในอีเวนต์ผีเสื้อเยอะมากนะ ไหนดูซิอุ้ย พี่ได้ยินเสียงหน้าฉัน ลงพื้นปึ๊บ บอทหรือเปล่า บอทเหรอพี่ มันไม่ใช่บอทนะ
นี่เขาเอาผีเอาผีเสื้อเป็นปัญหาเลยจบจบ
มันลื่นไปมันลื่นแปลก
อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ มันเด้งเนาะ
เป็นไง
เออเออเออพี่มันแอบสตันอยู่นะ
เป็นไงเป็นไง
ๆเอ้ย
แสบตาป่ะแสบตาป่ะแสบตาป่ะ
เออพี่มัน เอาไว้ทิ่มได้เนี่ยเนาะทุกคนเนาะ
ดอกบัวนี่ใช้ทำอะไรอ่ะ
เอาดี ไหว้พระได้เปล่า
โอ้โห
<laughs> สาธ
อะไรอ่ะไหว้พุระ
อ๋อไว้วางอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นกิจกรรม
โอเคก็ไม่เด่งไม่ดีดมากเท่าไหร่เหมือนเดิมเนาะ ไหนดูซิ รหัสต่อนะ ไม่มีคนเนาะ ตอนเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเราจะพุ่งซ้ายทุกคนเราก็ต้องปรับซ้ายทุกคน มันเหมือนกดพร้อมกันไว้ทุกคน เหมือนเราเดิน ถ้าเราเดินเรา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 จะถอยหลังเนี่ย ก็แค่แบบกดถอยหลังไว้ แม้มันจะถอยหลังมาอย่างงี้ทุกคน ต้องหัดใช้นะ ทุกคนต้องหัดใช้นะ
ปุ่มมันเลือกได้นะกดค้างไว้อะว่าจะทิ่มไหน
เออ ต่อไปก็เป็นบินขึ้นนะ อ้าวมันไม่มีบลิงแล้วเหรอทุกคนเห็นตอนที่มันเบต้าเหมือนมีบลิงอยู่นะ
อืม
วายพาที่ผ่านแปลกๆก็
น่าจะไม่เอามาหรือเปล่า
<laughs> คุณเจน้องพี่เขาบอกว่าดอกบัวก็ต้องเอาไว้ไหว้พระดีถ่ายแปลกๆนะเขาว่างั้นนะ
อ้าวเหรอ
พี่เจ้าก็แมนเจออีกแล้วหน้าก็แมนเลย สองตัว
Watch out!
ลอง เฮ้ยมันลอยมา
หน้ากล้วยคนหนึ่งพี่หน้ากล้วยคนหนึ่งจุกกล้วยเลยกล้วยหลังนี้เลย
Watch out!
เดี๋ยวกล้วยรอพี่ น็อกน็อกน็อก
เฮ้ย
น็อกสองพี่พี่ระวัง
โอ้ยหยิบปืนไม่ทัน
Marked a location.
โอเคโอเคเดี๋ยวกล้วยไปหา
พี่
จังหวะนี้ได้เวลาแล้วเว้ย
คุณเจมาพุ่งใส่นี่
ได้เวลาแล้วเว้ย
สองตัวสองตัวพี่
วิพี่หน้ามา
คนละตัวปะวะ
คุณเจมาพุ่งใส่นี่เฉยเลย
อืม ว่าจะลงหลังคาไม่ลงข้างล่างเฉยเลย
เอ้าคุณเจอยู่ไหนอะ
โหแล้วคมมาก
ระวังนะพี่
แล้วก็มันคือคมเกิน แล้วคมจีปัตตานีจ๋า
คุณเจ
ก็แมนคมเกินน่ะ มันเอาหมดเลยตรงเนี้ยมันจะใครน็อกวะ เพื่อนอยู่ไหนวะ เอาไม่มีเนาะ
สบายสบาย้
วู ตรงไหนสิตรงไหนวะตรงไหนมีของวะ เมื่อกี้มันตื่นตรงไหนทุกคนวะบิ๊กยังไงวะปึ๊บ เกมอะไรครับเกมพับจีครับพี่นะพี่น้ำมาไหมเนี่ยพี่ เออมันไม่ไม่มีจำนวนคนบอกทุกคนแอบแอบน่ากลัวนะเอาจริงปะ ไม่มีไม่ไม่มีจำนวนคนบอกเงี้ย ไอพี่เมื่อกี้ก็ยิงตรงไหนตัวปะตัวนี้หรอ
มันไม่ใช่เว้น ไม่ใช่เว้นเฉพาะไงมันเว้นอยู่ในแมปมันเว้นอยู่ในพื้นที่อ่ะ
เนาะ เออ แล้วแล้วตรงไหนมีบอกไหมประตูไหมประตูคืออะไรวะพรีมรูทอะพรายวูดเนี่ยประตูไม้คืออะไรเนี่ย ประตูไม้ฮาร์ทหัวใจอะไรอะไรพี่อะไรอะไรอะไร
โอ้ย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  อันนี้มันยิง มันพ่นอันนี้ใส่
เอาดิพี่ลองดิ ปึ๊บแต่มันมันน่าจะแบบนี่ทุกคนนะแบบ
อุ้ย
แบบว่าแบบบินบินขึ้นเองได้เนาะหรือว่าได้ปะ ใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เราก็แหงนหน้าไปเถอะเนาะ
เราชินกับการเหงียนหน้าไปแล้วอ่ะ
เออ มันต้องกดเอาเว้ย อืม ท่านอะไรปีเตอร์แพน เออเออฉันคือปีเตอร์แพนหรือเปล่า
เฮ้ย
ถูกต้องแล้วฉันคือปีเตอร์แพนไงแล้ว แปลว่าปุ่มนี้อยู่ต้องอยู่ใกล้นิ้วไอ้ปุ่มเนี้ย มาพี่นัทมาพี่นัทเข้าเกม เข้าเลยนะเข้าเกมเลยดีกว่ามาเข้าเลยตอนนี้กินข้าวอยู่หรือเปล่าเฮ้ยพี่
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอาดีๆพี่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 ชายมันบอดหรือเปล่า
เอาเลยเอาเลย
อ่ะ เอ๊ะเฮ้ยใครยิงอะไรมา ได้ยินนะ
เฮ้ยนี่อะไร
อืม วิกเตอร์ติดปีเตอร์มาแล้วจริง อ๋ออันนี้อันนี้คือหลอดฮิวใช่ไหมโอเคแล้วมีวิธีการเพิ่มไหม
เฮ้ย แล้วแล้วบัตรเกิดฉันล่ะ
เออบัตรเกิดล่ะ อ้าวยังไม่มีบัตรเกิดหรอใช่ไหม จบสิ้น
จริง
เฮ้ย
ต้องไปเอาที่ไหน
พี่คุณเจสละ
ต้องไปเอาที่ไหน
ตรงนี้สูงตรงนี้ตรงนี้มันสูงกันไปป่ะคุณเจคุณเจลองมาขึ้นสิ ยังไหนวะ ตรงนี้สูงกันไปปะ
หึ
เจลองมาขึ้นมามามาปีนขึ้นสิ ตรงนี้ต้นกล้วยเนี่ยต้นกล้วยเนี่ย สูงกันไปปะ
อ่ะ
เอา KluayMan มุด
ว่า ว่าแมนมุด
<laughs> กล้วยแมนมุด
มุดกำแพงทำไม ออกมา
อะไรวะ
KluayMan ออกมาก่อน
อ่ะ
เฮ้ย มุดเข้าในบ้านได้ด้วย
มันอะไรอ่ะ
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
<laughs> มัน
เดี๋ยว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 แคปจอกัน
มันอะไรวะ
ไหนอะ มันไม่ขึ้นอะ
แคปจอแคปจอ
ขี่สกอร์เปียนหน่อยครับสกอร์เปียนไม่คือ
ออกออกออกมาอีก
เอาอีกเหรอ
ออกมาอีกหน่อยได้ไหม
คุณเจก็มันบักว่ะตอนนี้ก็มาตอนนี้ก็จุดคุณเจตอนเนี้ย ถ้าหากจุดนี้คุณเจก็ขึ้นไม่ได้นะ
ไม่ KluayMan อยู่ในบ้านตอนเนี้ย พี่ชัยแคปให้เขาดูดิ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เขาไม่เชื่อเรา
ส่งแล้วส่งแล้วส่งส่งแคทแล้วส่งแคทแล้ว
กูต้องเชื่อใครตอนนี้
อ่ะตรงนี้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 
<laughs> ทุกคนแล้วผมต้องเชื่อใครดีตอนนี้กูงงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ฉันเหนื่อยว่ะ
เออ
เอาดู ดูในแช
งงว่ะ
มามาตรงนี้แหละอ่า
ทดิ
ไหนอะ
เอ้าทุก
ไหนอะ
มีรถมามีรถมา
คนผมอยู่ในบ้านวะฮะรถ มาต
Attack the mark.
รงไหน รถไหนมา
ยิงไปโน่นแล้ว
โอเคคุณเจแล้วเอ้าคุณเจแล้วตอนนี้ตอนนี้กูอยู่ตรงไหนคุณเจ
แต่ก็
อัพใหม่กับบั๊กใหม่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
ได้เวลาละ
มันยิงฉันค่ะ
ได้เวลาละวิพี่คนน่ะ ไหนอะ ไหนอะ อ๋ออุ้ยมันเหมือนมันเป็นระเบิดแฟลชนี่ว่ะทุกคนอุ้ยอันตรายอยู่แล้วเนี่ยเราโดนทิ่มอ่ะ เราแบบว่า
มันลื่นแปลกๆ
ใช่
เอาดีลื่นเอาก็หล่อลื่นไงเล่นก็ แมนก็อย่างนี้แหละมันก็จะได้ความหล่อลื่นไง
I need consumables.
ลองใช้ไอ้ที่อะไรนะลื่น ลื่นของเบต้ามัน
เลื่อนไหลเหรอ
อืม อืม เกมดี เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองเล่นกับวิกเตอร์ละ
ต้องลอยสูงเฮ้ย มี ดี พี เอส อยู่สะพานปะ ดี พี เอส อยู่สะพาน
ดี วี เอส อยู่สะพานสะพานนี้เหรอพี่
Watch out!
ได้เดี๋ยวเอารถก่อน
อ่ะ
เอาอะไรวะเนี่ย
เสียงยิงเมื่อกี้นี่ เสียงยิงเลยเมื่อกี้นี่เสียงยิง
เกมกล่องโปงมากเอ้ยเป็นหนึ่งพี่มันเพิ่งอัปเดตใหม่ก็ต้องเห่อะเลยสิเห่อะบั๊กอะ น้องถึงปะ ขับรถอยู่คุณเจเอาหน่อย เจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บมากคุณเจเจ็บมาก
หัวไปเม็ดหนึ่งแล้วนะ
โอ้โคตรเจ็บ
เจ็บเจ็บจริงเจ็บจริงแดง
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
วิ่งอยู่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  โอ้กูมาไกลมาก อ้าวกูทำทำไมเนี่ย KluayMan โหแล้วหล่อลื่นไง
อยู่ในบ้านนะ
อยู่ในบ้านพี่
กี่ตัว
สองตัวนะ
Watch out!
ก็ไปยังเป็นหนึ่งพี่ก็ไปยังเป็นหนึ่งพี่
โอ้ย
โอ้โนโอโนโอโนโอโน
อื ม
โอ้ มันถือปืนให้แล้วนี่หว่า พี่ไปกดปืนอีกรอบแม่งเอ้ย อุตส่าห์ไปเฉย
น้องหนึ่ง ตัวเดียวเหรอ
ตัว
มันก็เห็นสองตัวปะ
พี่เห็นตัวเดียวนะ
โอเคนั้นก็ตัวนี้ก็หวานดิ โอเคก็ชุบได้ พอดีได้ชุบได้แล้วกันนะ อุ้ยชุบไหนดีนะ
เมื่อกี้ไปกดปืนอีกรอบไง
โอเค อุ้ยคุณเจนมีสองตัวจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครยิงวะดาดฟ้าคุณเจนระเบียง โดนไฟกล้วยเลย
ตุ่ม
ดักบันไดอยู่อ่ะ โอเค โอ้ว้าวเฮ้ย
อะไรวะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยเก็บของ <laughs> เลือดหายเลย
KluayMan อยู่ข้างบนแต่ขาโผล่ลงมา
ไอ้ได้มุดดิน
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
ข้างล่าง
<laughs>
<laughs> คุณเจอ่านนะจนนี้
มัน
<laughs> กูอยากเห็นว่ะ <laughs> ไม่ก็รู้จักหรือเปล่าก็แม่นาคอ่ะ
กลัว
เกมคุณ
ก็แม่แม่นาครู้จักหรือเปล่า
รู้จักว่าเกมคุณภาพอ่ะโอเค
แล้วจะเข้าไปทำไมล่ะ
<laughs>
เกมคุณภาพอ่ะคุณเจรู้จักเปล่า
แล้วกี่โมงครับนี่น่าจะประมาณสองทุ่มครึ่งครับวันนี้ในเอาสองสองชั่วโมงวันนี้มาลองหน่อยอ้าวทางตันเหรอวะ แมนพี่เดี๋ยวว่าชุดนี้ดีกว่าพี่ชุดนี้ก่อนมั้ยแล้วก็มาเก็บของเดียวนะ อืม
อืม
เออเลือดหายดิเมื่อกี้บินไปอย่างที่เลยแบบ
แต่พี่ก็ พี่ก็ไปแล้วเกมเนี้ย
เอาดีอย่าบอกว่าต้องไปเตรียมตัวแล้วหรอ ชวนหัวหน้ามา
อืม
บอกว่าพับจีอัปเดตใหม่ โหลดเลยครับพูดอย่างงี้นะ
อิง
ก็ไม่แน่เอาเอาจริงปะ
นี่พี่จะเลือกนี่พี่จะเลือกงานเหรอ
อืมจริงก็ว่าเผื่อหัวหน้าก็คือตอนนี้ก็คือคอนประมาณคอลเลกชันเก้าสิบแปดอะหัวหน้า
อืม อืม
แมน
ไปได้เออร้อยละ
<laughs> ไหนดูว่าคนด้วยนะคุณเจ ต้องหัดใช้ก่อนปึ๊บ
หัวหน้าพี่คือคิวคิวแปด
เอาดีอุ้ยคุณเจมีคนจริงคุณเจมีคนจริงนะกล้วย บินหนีไปแล้วคุณเจขอชุบหน่อย
น่ากล้วย
ขอชุบหน่อย
ไปแล้ว ทำไมพี่มองไม่เห็นตัวเลยวะ
Watch out!
นู่นมันขี่นะมาพี่ไอ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนมันเรียกว่าอะไรวะไอ พวกเครื่องบกเครื่องน้ำอ่ะ
เรือบก
I'm recalling a teammate.
อ่าเรือบก เป็นเด็กอนามัยโอ้โหเหลือจะเชื่อไปพี่เก็บของกันปะกลับไปเก็บของปะ
Thanks.
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยมันกลับมา
อะไรนะจริงปะ
กลับมา
ลงพี่ลงลงลง ไปพี่น้องหนึ่ง
เข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านตัวหนึ่ง
ข้างหลังคือใครอ๋อพี่เหรอ
บ้านไหนอ่ะ
อุ้ยโดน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 
ชั้นสองพี่
Attack the mark.
นี่นี่ ใช่ใช่ใช่
น้องปะ น้องสอง
น็อกน็อก
เหลือตัวพี่เหลือตัวไหนตัวนึง
น่าจะน็อกปะ
เหลือตัวไหนตัวไหนตัว
Watch out!
ดับบันไดอยู่อ่ะ
แป๊บหนึ่ง กำลังไป
โอเคมอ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 
หมดหมดหมด
โอ
มอมอมอ้ ได้จับฮันนี่ต้นไม้ยังเหรอมันมันยิงยังไงอ่ะพี่จะจับแล้วทุกคนแต่มันยิงมันยิงแบบเป็นเหมือนแบบปิ้วปิ้วอ่ะ
โอ้ยกูเดินทะลุไปหมดเลย
มันยิงปิ้วปิ้วอ่ะ ก็เลยไม่รู้มันยิงยังไง พักฟื้นร่างกายช่วงนี้โอเค อุ้ยแต่พูดถึงแล้วพอมันไม่มีชุบนะทุกคนเนาะ คือเกมไวมากนะพอมันไม่มีที่ชุบแบบคนหมดไวมากนะครับ เพราะตอนนี้มันมีที่ชุบไงมันก็จะนานหน่อยไง
ผีเสื้ออยู่เปล่ามีผีเสื้ออยู่เปล่า
แต่พี่นะครับกลับไปเก็บของพี่
ตอน
สวัสดีครับ
จะออกไปนอกวงเหรอ
แต่เป็นไรพี่ชิวๆไม่เจ็บไม่เจ็บคันคัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาดีไปเล่นที่โอ้โหก็อยากงั้นเหมือนกันแต่ มันมันต้องแบ่งอย่างละหนึ่งอะนะหนึ่งชั่วโมง ไอ ดี กล้วยแมนอีกหนึ่งชั่วโมงเป็น ไอ ดี นัดเก้านิ้วเลยนะ มันจะไม่ทันนะ นำต้นไม้ นำต้นไม้ที่พระเจ้าจะเรื่องฮารุโตะมาหรือเปล่าจริงมากนี่แหละมันคือ อะไรนะแม่แม่งาคุยะไอชื่อคือไงวะมันชื่อนะ มันชื่ออะไรวะ
นั่งคางูยะคางูยะ
เออคางูยะคางูยะ <laughs> กูนึกไม่ออกไง แอนอุ้ยพี่นัดเดี๋ยว มันมันบีบยังวะพี่เก็บของไปเดี๋ยวก็เติมมาก่อน อีกนานอยู่มั้งหรือเปล่าวะ โอ้ไม่ต้องหรอกมั้งถึงละเวลา อันนี้ได้ดีเอาดี ไปพี่เก็บของเลย แซบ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  อันนัวนัวนัว ปีกบินเอาดีๆเหมือนไดคูล่าจริงมากแต่แค่รู้สึกว่า ไม่ตอนนี้ตอนไดคูล่าก็กดเอาไม่ใช่หรอใช่ไหมไดคูล่า อันนี้ก็เหมือนกันดิงั้นอะเหมือนกันเลยทางนั้นอะ เดี๋ยวผม
ถ่ายรูป kluayman ก่อน
เอาดี มีแอบถ่าย kluayman ด้วยหรอ คุณแอบถ่ายอะไรผมอะ
เดินทะลุไปหมดเลยคุณ kluayman
จริงปะเนี่ย
ประตูประตูยังไม่ออกเลยอ่ะ
<laughs> กูเหลือจะเชื่อเลยชะ โอ้โห แมนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนรถแล้วเนี่ย เฮ้ย อ๋อโอเคใจ
คือเราจะเห็นต้นไม้นี้ทั้งแมปเลยใช่ไหม
ใช่มันคือ
โอ้
background ไง
น่าจะเห็นทั้งแบบอะ
background ปะ เฮ้ยมันมันต้องมีอะไรปะวะ
เราไปถ่ายรูปไปใกล้มัน
คือ
เออ
ได้ป่าวะ
มันมันทิ่มตาน่ะ
เฮ้ยมันได้ยินเสียงหรอไม่มีเนาะพี่เก็บของหมดแล้วเนาะ
สว่างเวอร์
โอเค อย่าไปมองมัน
เรียบร้อยเรียบร้อย
เราอย่าไปมองมันแต่มันใหญ่มากนะสรุปไม่ได้มันก็ถูกมองเหมือนเดิม
ใหญ่มากจริง
เฮ้ยรถใครวะ ไม่มี
รถดรอป
drop นะ รถ drop เขาที่มันเป็นสี่ประตูที่มันเปิดประทุนได้ไง
นั่นมันดอม
<sighs>
เฮ้ยคุณจะอย่าหายใจดิ <laughs>
ไอ้นี่ป้าไอ้ที่เล่น Fast the Furious อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณเจไม่พูดอ่ะ
ยัง
คนดูแก้หน่อยดิ ไม่ต้องจะหมดแล้วว่ะเดี๋ยวไปแล้วนะ
AirDrop
เฮ้ยรถมันจะหมดแล้วพี่ทำไงอ่ะ งั้นอยากแล้วว่ะต้องเปลี่ยนต้องแบ่งกันมั้งเนี่ยอ่ะพี่ไปขี่คันนี้ไป หาข้างหน้าก่อน เดี๋ยวนะวิดีแซลโอเคขอบคุณนะ อ้าวเอามาสองคนไปเฮ้ยลงมาผมคนนึงมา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 คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขี่ปักกี้จบ
อ้าว
แก่แล้วก็งั้นแหละโอเค เดี๋ยวพี่หารถสีไหนพี่
ไอแก่อะ
นั่นสิไม่มีนะยังหล่อยังติ่งยังตึง
พี่นัทเหรอ
อุ้ยเอาดี ไม่แก่ได้หรอ ผีเสื้อ อีเวนต์นี้ที่ต้องมีนะทุกคนนะผีเสื้อจดนะชิ้นเดียวเลย เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะพี่ให้ช่วยยิงไหม
โอ้
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
บ้านเนินเลย
บ้านเลยเหรอ บ้านของเจบ้าน
บ้านเหรอ
อยู่ในบ้านวะ
อ๋อนี่ไงกำแพงกำแพง
โอเค กำแพงของคุณเจเห็นได้ไงวะ คุณเจก็อยาก
อยู่เนี่ยตะเกีย
คุณเจก็อยากเข้าเอ้ยใครขับรถอยู่วะคุณเจวะ
ไปไหนแล้วไม่รู้
มีคนขับรถอยู่ เจ๊หลังยิงมาวะ
โอ้ยข้างหลัง
อะไรด้วยนะ
โอ้โหฟรีหวานหวาน
ตรงไหนคุณเจเข้ามานะ
มีรถมาจอดใกล้ๆนะ
รับทราบ เข็มดีเข็มดีเข็มดีอุ้ย
ไอ้ตรงข้างเรายิงยิง
น็อกสามเลยเหรอ
เออ
ยิงเลยยิง
โอ้โห น้องสามเลยครับพี่
ว่าทำไมชุดไม่สวยแบดเอารถมาหยุด
เออ นี่เดียวว่ะเนาะ
อุ้ยได้อยู่
เฮ้ยมันไอตัวนี้ไม่มีนี้ด้วยอ่ะมันมันจ้างมาด้วยอ่ะ
เจอไวเจอไวได้อยู่
จ้างเหมือนเผานินใช่ไหม
เออน่าจะใช่นะยังไม่ได้ลองเลยอ่ะ ตอนนี้ตอนนี้ลองลองลองจ้างแล้ว เอาดี ต้องหาไหมเออแมงป่องไม่เห็นแมงป่องเลยนะพูดถึงแล้วว่าทุกคนแมงป่องอยู่ไหนวะ ผมไม่เห็นแมงป่องเลยเว้ย ประเด็นอะ